สวัสดีครับอยู่กับกุ๊กไก่อะไรกันช่างครับ ก็ จากที่มีปัญหากันในโลกพลังงานว่าช่วงนี้มรสุมเข้า แล้วมรสุมเข้าเยอะ ฟ้าฝนร้องแรงนะครับ ก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะฟ้าฝนก็จะเกิดกันช่วงกันตอนคืนนะครับ ตอนคืนตอนที่แสงหมด คราวนี้ด้วยความที่ว่าเบรกเกอร์เราเนี่ยมันมันมันค้างเอาไว้ พอค้างเอาไว้ปุ๊บเนี่ยก็คือว่าเวลาฟ้าแฉลบอะไรขึ้นมา มันก็จะวิ่งมาตามสายไฟ มีโอกาสเข้าเครื่อง ก็จะเห็นอินเวอร์เตอร์หลาย ๆ ท่านเสียหายกันทั้งๆที่มี surge มี surge กันอยู่แล้ว ก็มีโอกาสเสียหายได้ เพราะแรงดันอาจจะไม่ถึงที่ให้ surge ทำงานหรือ อาจจะ ปิดไม่ทัน หรือปิดระบบไม่ทัน ดังนั้นวงจรที่ไก่กำลังนำเสนอทุกท่านเนี่ยคือวงจรตัด พี วี ตอนกลางคืน เวลาฟ้าฝนร้องตอนกลางคืนก็ไม่ต้องกลัวเพราะตัดขาดอิสระเลยอ่ะ
ก็ไอ้นี่ไปถ้ามีโซ
มาดู ไดอะแกรมก่อนครับ
เราจะเรา เปิด
main power ที่เราเห็นเนี่ยก็คือสีดำเนี่ยนะครับ main power ที่เราเห็นก็คือแผง
เอาระบบ
แผงนะครับ ตัวแผงแผงวิ่งมาเนี่ยผมให้มาผ่าน magnetic ก่อนเลยนะครับ magnetic นี้เป็น magnetic สองร้อยยี่สิบนะ
เอาลง ลงสองโลนะก็มี
ก็เข้า main power เหมือนเดิมครับ แล้วก็เข้าเบรกเกอร์ของเรากันตามปกติ แล้วแต่ใครจะชอบ protect ยังไงก็แล้วแต่ใส่ไปเลยนะครับ แต่ในสไตล์ของไก่ที่ไก่ใส่ก็คือแล้วก็จะมีเบรกเกอร์ของเราพื้นฐานของเราตามปกตินะครับ พื้นฐานของเราตามปกติ แต่ผมใส่ cap capa ไว้นะครับ เพื่อที่จะกัน arc ถ้าเกิดว่ามีการช็อตอะไรมันก็จะไม่เกิดการ arc ไฟลุกแรง แล้วก็ผมใส่กันฟ้าไว้ให้หน่อยนึงนะครับอ่ากันฟ้าในที่นี้ก็คือที่ท่านจะเห็นเนี่ยกันฟ้าผมเนี่ยลากเส้นจากข้างล่างนะครับ ใส่ข้างล่างเบรกเกอร์นะ อ่า ใส่ข้างล่างเบรกเกอร์ แล้วก็ ตีกาวลงดิน ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ใส่ข้างล่างเบรกเกอร์ แล้วก็ตีกาวลงดิน ก็อย่างน้อยตอนกลางวันถ้าเกิดว่ามีฟ้าลงฟ้าร้องฟ้าแฉลบอะไรตอนกลางวันอย่างน้อยก็กันได้ทีนึงแล้ววะ ถ้าแรงดันมันเกินนะนะ อ่ะพอเสร็จแล้วก็จะเข้าตัวอินเวอร์เตอร์เป็นพื้นฐานปกติ อินเวอร์เตอร์ที่นี้ก็ส่วนใหญ่แล้วก็ในยุคนี้ก็จะเป็น เอ่ออินเวอร์เตอร์ไฮบริดหรือในทางตรงข้ามกันก็อาจจะเข้า charger ก็ได้นะครับ วงจรนี้ก็สามารถทำใช้กับวงจรตัวนี้ที่เป็นแทนอินเวอร์เตอร์ไฮบริดหรือคุณเข้า charger ก็ทำแบบนี้ก็ได้ อันนี้สีดำที่ท่านเห็นทั้งหมดเนี่ยคือเป็น main power แต่ว่า main ที่ใช้ควบคุมให้มันตัดตอนกลางคืนคือ main สีแดงครับ ชุด control ถ้าเราสังเกตดีๆว่า magnetic สองตัวของผมเนี่ย จะทำการขนานกัน ขนานกันเพื่อให้มันควบคุมสวิตช์แสงได้แค่ตัวเดียวก็ทำงานพร้อมกันเลย ตัดต่อตัดต่อพร้อมกันเลย หลักการทำงานก็คือ ไฟ แอล เอ็น ครับ เราใช้ไฟหลวงของเรานี่แหละ เพราะว่า magnetic ของเราเนี่ยเป็นไฟ แอล เอ็น ส่วนใครจะมีไอเดียประยุกต์เป็นใช้ไฟ ดี ซี อะไรก็ตามใจตามใจท่านเลยนะครับ เป็น main ควบคุมกำลังเป็น main ดี ซี อะไรก็ตามใจท่านเลย แต่หลักการของมันก็คือสวิตช์แสงเนี่ย เวลาถ้าหากว่าเรามีแสงเนี่ย ตัวเขาจะไม่ต่อไฟ ก็เพื่อให้หลอดไฟเนี่ยมันดับ หรืออุปกรณ์ตัวนั้นมันดับ แต่ถ้าหากว่าแสงหมดตัวเขาจะทำการต่อไฟ แต่นี้ถ้าเราจะเอาตัวเขาเนี่ยไปคุมเลยทีเดียวเนี่ยมันจะทำงานกลับกัน มันมันจะกลายเป็นว่าคือตอนเช้าเนี่ยตัวแม็กไม่ทำงาน แต่ว่าพอตอนคืนตัวแม็กทำงาน ดังนั้นเราต้องเอามาผ่านรีเลย์อีกหนึ่งตัวครับรีเลย์เล็กๆนะครับรีเลย์เล็กๆรีเลย์ก็รีเลย์สองร้อยยี่สิบโวลต์ของเราตามปกตินี่แหละครับ แต่หลักการของมันก็คือไฟจากสวิตช์แสงเนี่ย สวิตช์แสงเนี่ยพอตอนเช้าเนี่ยเขาไม่ปล่อยไฟเนี่ยรีเลย์เนี่ยจะต้องอยู่ในสภาวะของ เอ็น ซี นะ อ่าของ เอ็น ซี คือต่อต่อไฟตามปกติให้ไฟหลวมของเราเนี่ยวิ่งผ่านตัวรีเลย์เพื่อไปสั่งการของตัว magnetic ได้ตามปกติดังนั้นตอนเช้าแผงโซล่าก็จะชาร์จของเราตามปกติแต่ถ้าหากว่าตอนคืนปั๊บมันหมดแสงตัวรีเลย์เนี่ยจะทำงาน ไอตัวสวิตช์แสงเนี่ยจะทำงานทำงานในที่นี้คือทำงานปล่อยไฟ พอปล่อยไฟปุ๊บเนี่ยด้วยความที่ว่าเราต่อไว้ที่ เอ็น ซี เนี่ยจากสภาวะ เอ็น ซี ที่เขาต่ออยู่เนี่ยไฟวิ่งเข้าไปหาตัว magnetic เนี่ย magnetic ทำงานพอมันจากออกปึ๊บ อ่ะตัว magnetic ทั้งคู่ main กำลังก็ถอนกำลังออกปึ๊บกลายเป็นว่าวงจรทั้งหมดขาดพอเช้าขึ้นมาแสงมาอีกพอแสงมาอีกปั๊บตัวเขาเนี่ยก็จะหยุดการปล่อยไฟพอหยุดการปล่อยไฟรีเลย์ก็จะกลับสู่สภาวะเดิมรีเลย์ตัวนี้นะรีเลย์ตัวนี้ก็จะกลับสู่สภาวะเดิมคือเป็นสภาวะของ เอ็น ซี คือต่อไฟยอมให้ผ่านได้พอไฟยอมให้ผ่านได้ปุ๊บตัว magnetic ก็ main power ก็ทำงานปึ๊บทำให้ไฟจากแผงโซล่าเนี่ยวิ่งเข้ามาในระบบของเราตามเดิมถ้าใส่วงจรวงจรนี้ไว้ตอนกลางคืนของท่านก็จะดับนะครับจะตัด การทำงานของของ พี วี ออกไปทำให้ฟ้าจะแฉลบอะไรก็แฉลบไปเถอะฟ้าจะร้องอะไรก็ร้องไปเถอะตอนกลางคืนตอนกลางคืนของเราเนี่ยนอนหลับสบายใจได้เลยเพราะว่าเราตัด main ของเราออกไปแล้วเป็นอัตโนมัติไม่อยู่บ้านมันก็ตัดให้เราเป็นอัตโนมัติดังนั้นฟ้าจะแฉลบฟ้าจะร้องในยามค่ำคืน main ของเราที่ส่งหาถึงอินเวอร์เตอร์จากสาย พี วี ถูกตัดขาดออกจากกันดังนั้นไฟจากฟ้าก็ไม่มีทางวิ่งเข้าหาอินเวอร์เตอร์ในระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเราแน่นอน นี่คือวงจรเอ่อตัดแสงยามค่ำคืนตัด พี วี นะอ่าตัด พี วี ของแผงโซล่าเพื่อ save ระบบอีกชั้นหนึ่งเพราะ หน้านี้หน้าฝนนะครับ ก็สังเกตได้เลยว่ามรสุมหน้าฝนก็ส่วนใหญ่ก็จะมาช่วงไหนอะมาช่วงค่ำๆนะครับ เหลือก็ฟ้าและฟ้าร้องกันตอนกลางคืนดังนั้นวงจรตรงนี้ก็จะสามารถช่วยแก้ไข save อินเวอร์เตอร์ของท่านได้อีกมากมายมหาศาลนะครับท่านอย่ามองว่าเป็นเรื่องตลกนะ ท่านถ่ายข้างล่างนี้ให้ดูครับ อ่า หลายเครื่องนะครับที่ฟ้าลงแล้วมีปัญหาอ่าหลายเครื่องตัวเครื่องมีปัญหาฟ้าลงมีปัญหามีโอกาสเป็นไปได้ทั้งหมดครับดังนั้นวงจรนี้ก็จะ save ให้ท่านไว้อีกชั้นหนึ่ง Surge Protection ก็ กันได้แหละนะอ่ะผมใช้คำว่ากันได้แหละแต่แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าหากว่าเราแก้ที่ต้นเหตุเลยคือตัดไฟให้ขาดฟ้าแฉลบมายังไงก็ไม่มีทางลงเครื่อง วงจรดีๆจากครูไก่อะไรกันช่างครับ ก็ลองไปพิจารณาดูเอา